อ้าวแล้วครับสวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านอยู่กับผมโป๊กเกมแคสเตอร์วันนี้แล้วก็มาอยู่กันในเกม Grow a Garden นะครับผมนะไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่อีกแล้ว <laughs> อันนี้น่าจะเป็น ชื่อเกมมันชื่อว่า Grow a Garden มั้งไม่รู้ ไม่ได้อ่านชื่อเกมด้วยซ้ำมาเห็นภาพปกไปเชี่ยโหลด เห็นภาพปกปุ๊บโหลดเลยครับผมมาให้ อันนี้ก็ไม่ใช่เกมใน Roblox อีก <laughs> เฮ้ย มี NPC ด้วยว่ะ เฮ้ย มันมาดูเราด้วย ใช่คนปะเนี่ย ไม่น่าใช่นะครับ อันนี้ผมก็เพิ่งโหลดมาจาก Play Store เลยไม่รู้ว่า App Store จะมีหรือเปล่านะครับ Grow a Garden มันเป็น Grow a Garden หรือเปล่า ตามลูกศรมา มันเหมือนใน Roblox อ่ะ อุ๊ย อะไรอ่ะ โฆษณา ไอ โอเค แต่โฆษณา <laughs> เกมนี้น่าจะต้องปิดเน็ต ปิดอินเทอร์เน็ตเล่นนะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งโอเค เดี๋ยวเล่นไปสักพักก่อน มันให้เราซื้อของ โอเค แครอท กากบาท อ๋อ มีสอนเล่น มีสอนเล่น โห ดูสวนของคนอื่นดิ <laughs> โอเค มันเหมือนใน Roblox หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ไม่เคยเล่น แต่เห็นว่ามันดังมากช่วงนี้ โอ้ ปลูกแครอท แล้วไงต่อ รอมันโตใช่ไหม โอเค เก็บแครอท อ๋อ พอมันโตปุ๊บก็ โอเค มาที่เต็นท์สีแดง Sell all item โอเค ขายเรียบร้อย อันนี้เป็น daily reward โอเค โฆษณาอีกแล้ว โอ้โห อะไรวะ โอเค โฆษณาแม่งขึ้นบ่อยจัด ต้องตัดออก <laughs> โอเค แล้วไงต่อ มี123 บาท น่าจะต้องเนี่ยมั้งเป็นเกมแบบเล่นไปเรื่อยๆอะ มีแครอท เอ้ย มีสตรอเบอรี่สีด้วย อ๋อ เอาแครอทมา เอาแครอทมาก่อน <coughs> ตังค์หมดแล้วชัด เอาแครอทมาก่อน ปลูกแครอท แล้วก็มีตังค์ โอ้แต่ สวนคนอื่นนี่ ใหญ่มาก <laughs> เราเก็บได้ไหม วิมันมีสีลุงด้วยว่ะเฮ้ย มีหมา มีไก่ มีหมู มีสัตว์เลี้ยง เจ๋งเจ๋ง ไป เราไปปลูกแครอทกันก่อน ปลูกไงนะ กดที่ อ๋อ กดที่พื้นเลย กด เฮ้ย โอ้โห โฆษณาเนี่ยกู แม่ง โอเค ปิดอินเทอร์เน็ตเล่น อุ้ยแครอทอันนี้อันใหญ่อ่ะ อันนี้มันโตกันหมดเลยใช่ปะเราปล่อยให้มันใหญ่แบบนี้ได้ปะมันจะใหญ่ปะ อันนี้ไม่เคยเล่นไงแชทผมไม่เคยเล่นแบบว่าเออเชียโหลดมาก็เล่นเลยมัน เห็นว่ามันน่าจะแบบว่าน่าจะ <laughs> คือเอาง่ายๆกูเห็นเพื่อนกูเล่นกันเต็มอะ map ไอ้ห่าเนี่ย map Grow a Garden อะ แล้วก็เห็นแบบว่า เต็ม TikTok เลยอะช่วงเนี้ยแบบว่าไลฟ์สดอะ ก็เลย คุยขายก็เลยโหลด อันนี้โอ้ยโฆษณาอีกแล้วอะไรวะ
เฮ้นอนไม่หลับเหรอ
ไอ้เวรเอ้ย
สาวสวยตัวจริงรอตอบแชทคุณอยู่
โอเค ก็เห็นเพื่อนผมเล่นเยอะไงก็เลย โหลดมา ไม่ใช่โหลด Roblox นะโหลดเกมที่แม่งเหมือน <laughs> ก็เหมือนในนั่นอะ Blox Fruits ไง ไอคนพวกนี้มันจะหากินแบบนี้เลยเว้ยแบบไม่ต้องคิดไอเดียอะไรแบบว่า map ใน Roblox อันไหนปังๆอ่ะอันไหนปังๆอันไหนดังๆก็จับมาทำเป็นแอปแยกแม่งเลยแล้วก็กินแยกเนี่ยที่มีโฆษณาบ่อยๆก็ได้กินค่าโฆษณาไง มันฉลาดปะล่ะ โอเคแครอทเอาไปขาย มีตังค์อยู่1,000แล้ววะ เดี๋ยวเราซื้อสตรอเบอรี่ เราซื้อสตรอเบอรี่อันนี้อะไรอันนี้สัตว์เลี้ยง นี่สัตว์เลี้ยงอันนี้อะไรอ่ะ โอ้ยโหโฆษณาอีกแล้ว ไอเวรเอ้ย โอเค กลับมาอีกรอบ โฆษณามันจะเลิกขึ้นได้ยังเนี่ยโห250 บาทเพื่อปิดโฆษณา ชี้อ่ะ โคตรแพงอ่ะ <laughs> 250 บาทเลยนะเว้ย เชี่ยแม่งโอเคสตรอเบอรี่ เก็บสตรอเบอรี่ไปขายสตรอเบอรี่มัน ไม่นี่ด้วยว่ะไม่หายไปด้วยว่ะตะกี้ผมเห็น Sell all ได้มา1,100โอเคซื้อสตรอเบอรี่ ซื้อบลูเบอรี่แล้วก็สตรอเบอรี่โอเค หมดแล้ววะ ซื้อแครอทมาด้วยช่วงนี้กำลังร้อนตังซื้อมาให้หมด นี้ขายอะไรวะคุยดิ อ๋อขายพวกบัวรดน้ำ นี้ก็น่าจะเป็นของเติม ลอยตุ๊ปอกตุ๊ปองอย่างเงี้ยเชื่อได้เลย โอเค วาง วางปลูกปลูกปลูก ปลูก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 ให้หมดปลูกให้หมด ปลูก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  ปลูกให้หมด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  ปลูกให้หมดปลูกให้หมดปลูกให้หมด โอเค ทีนี้ก็รอ นี่คืออะไร ซื้อที่เพิ่มใช่ไหม มีอะไรอีกวะ ไม่มีอะไรแล้ว ไม่มีอะไรเลย ไหนขอดูดิ ไอเนี้ยเท่าไหร่ โอ้โห เชี่ย ราคาแม่งโคตรแพง <laughs> และเนี่ยคืออะไร อันนี้ Decoration coming soon แสดงว่าแอปนี้กำลัง เกมนี้กำลังพัฒนาอยู่ ส่วนคนอื่น โอ้ยโอ้ย เชี่ย ไอ้ลูกทองทองเก็บได้ไหมเนี่ย เชี่ยปีนได้ด้วย เชี่ยโคตรเท่อะ <laughs> ไป ไปไปไปนอกลู่นอกทาง เกมนี้มันน่าจะแบบว่าไปเรื่อยๆมั้ง แบบเนี้ย แบบนี้ไปเรื่อยๆอ่ะ ไม่ใช่แบบเรื่อยๆ <laughs> อย่างนั้นอ่ะ อันนี้เท่าไหร่อ่ะ 50,000หรือ5,000โอ้โหแพง แพงจังวะเชี่ย ตังวี170 บาท รอมันโต รอมันโต อยากเห็นบลูเบอรี่อ่ะ เก็บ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 แครอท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 โตเต็มที่ละ เก็บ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 โอเค เฮ้ยฝนตก อ๋อ ฝนตกมันทำให้มันโตเร็ว ดูดิ ขึ้นโคตรเร็วอ่ะ เฮ้ยบลูเบอรี่เกิดแล้ว นี่ไง เก็บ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 อุ้ยออกมาเยอะด้วยเนี่ย เชี่ย เจ๋งว่ะ แม่งออกมาเยอะด้วย เชี่ยโคตรเจ๋งอะสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ เก็บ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  <laughs> ไม่น่าล่ะทำไมเด็กๆชอบและหลายคนชอบเล่นนะ มันเล่นเพลินอย่างนี้นี่เอง แต่หมายถึงใน Roblox นะ ไม่ใช่ในเกมเนี้ย <laughs> ก็ถ้าใครอยากเสียเวลาโหลดเกมนี้มาเล่นแบบ เอ้ยมันเล่นได้นะเว้ย แต่ขอย้ำว่าไม่ต้องเปิดอินเทอร์เน็ตอ่ะ แบบไม่มีอินเทอร์เน็ตเลยอ่ะ เล่นได้ โอ้อะไรวะเนี่ย แม่งอุ้ย อันนี้อะไรอะ tomato seed ไอ้มะเขือเทศ จัดมาบลูเบอรี่ แล้วก็สตรอเบอรี่ด้วย ไม่เอาอะไรแครอทอะเราปลูกแค่นี้ดีกว่า ผลไม้ยั่งยืน เลเวล3 level up แล้ว กาชาโต level up เก็บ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  <laughs> เก็บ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  โอเค อันนี้1,000เดียวเอง ซื้อเลยดีกว่า นี่ได้มาแล้วแปลงที่2ไอ้น้อง เราจะได้ปลูกให้เต็มแล้วก็เก็บพืช ขอเช็คราคาดิ อันนี้มันเท่าไหร่เนี่ย หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสน ไอ้เชี่ยสปริงเกอร์100,000บัวรดน้ำ15,000โคตรแพง <laughs> โอ้โห ขูดเลือดขูดเนื้อไปถึงไหนเนี่ยกะเอากูเล่นจนตายเลยใช่ไหมเนี่ย ตอนนี้มีอยู่1,200ดูพืชดูผลไม้ดูพืชอีกดิ มีอะไรอีกวะ แครอทไม่เอา เอาบลูเบอร์รี่มา เดี๋ยวอันนึง อันสุดท้าย ไม่มีอะไรละ ไม่มีอะไรซื้อได้ละ เดินไปเดินมาอยู่อย่างเงี้ยแชท <laughs> โอเค เก็บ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  มันก็คงจะเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะ คงไม่มีอะไรอะเล่นแบบนี้วนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะ โอเค ตอนนี้มีตังค์ 7,000 โห เล่นแม่งเอาเหนื่อยอยู่เหมือนกันเนี่ย เล่นเดิน เดินไปเดินมาคือแบบว่ามันเป็นรูทีนเนี่ย เป็นรูทีนเดิมๆอ่ะ คือแบบ เก็บผัก เก็บผลไม้มาขาย แล้วก็เดินกลับไปเก็บ แล้วก็เดินกลับมาขาย ตอนนี้ผมสนใจอยู่เรื่องหนึ่งเว้ย ซื้อสัตว์เลี้ยง ไง ผมว่าคลิปเนี้ยมันไม่มีวันจบหรอก ถ้าเราไม่มีเป้าหมาย ผมเลยจะซื้อสัตว์เลี้ยง สักตัว เนี่ย ตังค์ผมมีอยู่ 10,000 สัตว์เลี้ยงแม่ง 200,000 กับแสน 250,000 กับ 100,000 คือแบบไม่รู้แม่งจะแพงอะไรขนาดนั้นอะ ก็คือเก็บบ้าเลยอะ เนี่ย ดูผมมาดูเนี่ย สัตว์เลี้ยง ของเนี่ย NPC อะ เชี่ยแม่งโคตรโคตรสวยอะ เฮ้ย NPC ตัวนี้มันแปลกๆอะ อะไรอะ Silent Whisper ชื่อแม่งโคตรเท่ <laughs> ดูสัตว์เลี้ยงดิ เนี่ย อันนี้ตัวอะไรวะเนี่ย ตัวใหญ่ๆเนี่ย เฮ้ยหมี เฮ้ยน่ารัก อันนี้กบ เฮ้ยอันนี้ เฮ้ยเม่น เฮ้ยอันนี้น่ารัก โอ้โห นั่นแหละ เป้าหมายของผมมีแล้ว คือ ฟาร์ม เก็บตังค์ แล้วก็ไปซื้อสัตว์เลี้ยงมาสักตัว ซื้อไข่มาสักฟองอ่ะ นั่นแหละ โอเค ก็ตามนั้น <laughs> ฟาร์มเก็บตังค์ ซื้อสัตว์เลี้ยงแล้วก็จบคลิปเลย พอ <laughs> ก็คอนเทนต์มันน่าจะมีอยู่แค่นี้แหละสำหรับคนที่ อาน่านะโหลดมาเล่นอ่ะ โอเค ผมว่าเราก็พร้อมละตอนเนี้ย มีตังค์อยู่ 260,000 ไง กูฟาร์มจนตาเปียกตาแฉะเล่นเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ยตอนเนี้ย <laughs> คืออีกนิดกูจะบ้าแล้วอีกนิดกูจะบ้าแล้วกูจะเดินแบบ เดินแบบไร้สมองอะแบบซอมบี้อะเดินแบบเอา ผักไปขาย มาเก็บพืช <laughs> โอเค เอ้ยแต่ก่อนที่ผมจะ ไปซื้อมีอะไรจะบอกเห็นอันนี้ป่ะ 600,000คือแบบว่า ถ้ากูเก็บตังค์ขึ้นไปอีกอ่ะ กูตายแน่คือกูตายแน่ <laughs> เป็นบ้าตาย ผมก็เลยตัดสินใจว่ามี 200,000 เนี่ย เอาไข่ใบละแสนนะ2 ใบ แค่นั้นแหละ <laughs> โอเคได้ไข่มาแล้ว ฟักไงอ่ะ เฮ้ยไข่ สัตว์เลี้ยง ฟักไงวะ เฮ้ย ฟักไงอ่ะ ไข่ ได้ไข่แล้วนี่ไง ฟักที่บ้านเหรอ ฟักไงวะ เฮ้ย โกงปะเนี่ย ฮัลโหล เฮ้ยช่วยหน่อย เฮ้ยไอ้ร้านค้ามึงบอกวิธีกูดิฟักไข่ฟักไงวะ บอกวิธี อันนี้อะไรเทรดแลกไม่ได้อันนี้คืออะไรเทรดนี่หว่าแลก ไม่กูไม่ได้จะแลกกูจะฟักไข่มึงสอนกูหน่อย ไอชิบหายกูไม่เคยเล่นไอ ทำไงวะ ฟักไข่ ฟักไงวะ ผมเคยดู เคยดูคลิปพี่แป้งอยู่นี่ว่ามันต้องไปวางที่แปลงวะ นี่ไง โห เลิฟพี่แป้งครับดู โอ้โหอีก10 นาที กูเล่นเป็นชั่วโมงกูยังต้องอยู่กับเกมนี้อีก10 นาทีเหรอ อ่ะ ความจริงใกล้ปรากฏ อีก20 วิเท่านั้น โอ้ยตายเล่นจบเกมนี้กูเป็นบ้าแน่ <laughs> โอเค อีก10 วิ โดยประมาณโอเค9 8 7 6 5 4 3มาสัตว์เลี้ยงตัวแรกของฉัน กดไงวะ กดไง Open นี่ใช่ปะ นี่ใช่ปะ หมา ได้หมา โอเค อุ้ยเชี่ยเรามีสัตว์เลี้ยงว่ะ ไก่ <laughs> ไอ้เหี้ยเนี่ยบรรดาความจะเป็นไปได้ กูได้ไก่ โอ้แต่มันก็ 25%นะเนาะ มันก็สุ่มอ่ะ เฮ้ยเปลี่ยนชื่อได้ ไอ้นี่ชื่อว่า ไอ้ดำ โอเค ดำ โอเค ตั้งชื่อดำ ฟู้ด ฟู้ดไม่ได้ ไม่รู้ ขี้เกียจอ่านละ ต่อไปไก่ ไก่ เปลี่ยนชื่อ ไก่ ไก่ โอเค เปลี่ยนชื่อเป็น ไอ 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 นิก ไก่ตั้งชื่อว่านิก โอเค ได้สัตว์เลี้ยงมาแล้ว2ตัว โอ้ my god ในที่สุดจะได้หลุดพ้นจากเกมนี้สักที โอ้โห กูเครียดจะตายห่าอยู่แล้วเนี่ย โอ้โห เป็นไง เราประสบความสำเร็จนะ เนี่ย ได้สัตว์เลี้ยงมาเล่นเอาจนได้อะกู ไหนมานี่ดิ ไอ้ดำ ไอ้หมาดำ จริงๆมันสีน้ำตาล โหตัวมันเล็กนิดเดียวเองพอมาอยู่ในมือเราอะ <laughs> อีหมามันตัวเล็กนิดเดียว <laughs> มานี่ดิ ไอ้นิก เอาไอ้นิกมานี่ โห ไอ้นิกตัวโคตรใหญ่ <laughs> เหี้ยแม่ง ตัวแม่งใหญ่กว่าหัวอีกอะ ก็โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ใครชอบเกมนี้ก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่าง GROW A GARDEN หรือเปล่าไม่รู้ ก่อนจะเล่นนะครับ แนะนำปิดอินเทอร์เน็ตด้วย โฆษณาแม่งถี่จัด แม่งขึ้นเป็น 20-30 เลยอะปิดอินเทอร์เน็ตนะครับ หรือว่าคนที่ไม่มีเน็ตจริงๆ อยากเล่นเกมนี้ก็ลงมาเล่นได้ โอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย กดไลค์กันเยอะๆนะครับ แนะนำให้ไปเล่น Roblox ดีกว่า <laughs> ไปเล่น Roblox ดีกว่าเยอะเลย